สวัสดีครับ กลับมาพบกับอั๋นปฏิพัทธ์ออโต้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่อีกครั้งหนึ่งที่เรามีรถที่ใช้งานในเชิงพาณิชย์ อีกรูปแบบหนึ่งมานำเสนอ และก็รีวิวให้กับคุณลูกค้าได้รับชมกันนะครับ ก่อนอื่นเลยอันต้องบอกก่อนว่ากะเพราไข่ดาวตรงนี้ต้องมาแล้วนะฮะพวกน้ำผลไม้น้ำอัดลม คุณลูกค้ารับอะไรดีครับ โดยเบื้องต้นเซเว่นไม่ต้องไปพูดถึงเลย มาที่ร้านเราจบแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดเพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกรบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วย และก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนหรือว่าอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ อย่างตัวรถรุ่นนี้มาให้คุณลูกค้าได้ใช้บริการนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มสาธยายกันเลยดีกว่านะครับสำหรับคันนี้เนี่ยเป็นตัว SUZUKI CARRY 1.6 นะฮะหรือว่าเป็นตัวพ่วงแบบรถ food truck นะครับ เอาละครับ หลายๆเดือนที่ผ่านมาเนี่ยในช่วงของปี 64 เนี่ยคุณลูกค้าหลายท่านไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวภาคไหนก็แล้วแต่ มีการสอบถามตัวรถรุ่นนี้ค่อนข้างที่จะเยอะมากอันไม่แน่ใจนะฮะว่าหลังบ้านของ Suzuki ป้ายแดงเนี่ยเขามีการออกรถยังไง ราคายังไง ออกยากออกง่าย ตรงเนี้ยไม่แน่ใจนะครับ แต่ถ้าเกิดมาอยู่ที่ร้านของเราแล้ว มันแน่นอนครับ ทุกอย่างต้องครบถ้วน และก็ทุกอย่างคุยกันได้ สื่อสารกันได้ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยที่เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก่อนอื่นนั้นต้องขอแนะนำตัวรถก่อนนะฮะส่วนของตัวรุ่นนี้เนี่ยถ้าเกิดเราเคยเห็นกันดีเนี่ยมันจะบูมในช่วงของบังฮาซันนะครับหรือว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยมันก็บูมมาก่อนอยู่แล้วถูกต้องไหมครับเพราะว่ามันเป็นตัวรถ food truck อย่างที่หลายๆ คนคุ้นตาและก็ชินปากกันดีนะครับขายพวกอาหารทั่วไปกับข้าวน้ำดื่มอุปโภคบริโภคอะไรต่างๆนานาหรือว่าบางทีเนี่ยถ้าเกิดแหวกแนวนิดนึง รถพุ่มพวง นะครับอย่างที่ขายพวกแบบกับข้าวห้อยหรือว่าอะไรแบบนี้ถามว่าขายได้ไหมขายได้และข้อดีของตัวรถคันนี้เนี่ยคือทุกอย่างมันมีให้ครบแล้วเหลืออย่างเดียวนะฮะถ้าเกิดให้มันเต็มกว่านี้อีกหน่อยนึงพวกแบบต่อเป็นทรงเป็นซิงค์น้ำล้างมือหรือว่าเป็นพวกแบบฟงไฟอ๋อแต่ว่าไฟเนี่ยทุกอย่างมีให้ครบหมดแล้วครับทั้งตัวไฟข้างบนตรงนี้จะเป็นของ Panasonic นะฮะมีด้วยกันถึง4ดวงตรงนี้เดี๋ยวเรา service ให้ก่อนออกจากร้านอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวสวิตช์นะฮะหรือว่าตัวคัตเอาท์นะครับรูเสียบไฟนะฮะจะมีทางด้านหัวฝั่งนี้แล้วก็แอบอยู่เสาฝั่งนี้อีกทีหนึ่งนะครับจริงๆแล้วว่าตอนแรกเนี่ย ตัวมันเปิดได้3ทางนะฮะและค่อนข้างที่จะดีมากนะครับซึ่งพอเวลาที่ลงที่ลมหรือว่าในเรื่องตัวสภาพอากาศค่อนข้างที่จะไม่คงที่ตัวโช้คฝาโปร่งเนี่ยคือมันไม่หุบง่ายๆครับคือความใหม่ความสดของตัวรถด้วยแหละอันนี้ก็คือในอีกส่วนหนึ่งนะฮะเพิ่มเติมขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งอย่างที่อ่านบอกแล้วว่ามันสวยจริงมันดีจริงนะฮะก็คือตัวพื้นสแตนเลสแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดเราไปปูเองเนี่ยราคาเท่าไหร่ครับคุณลูกค้าสแตนเลสแบบนี้เลยนะฮะซึ่งค่อนข้างมันจะแข็งแรงมากนะครับถ้าเกิดรองรับอะไรแบบนี้คือง่ายๆอยู่แล้วหรือว่าถ้าเกิดเป็นอีกในลักษณะหนึ่งพวกแบบรถก่อสร้างรับเหมาก่อสร้างวิ่งวัสดุก่อสร้างหรือว่าพวกแบบขนอุปกรณ์ทั่วไปก็แล้วแต่ตรงนี้ถือว่าน่าใช้มากเลยนะฮะ ในช่วงโควิดแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณลูกค้าดูแล้วว่าเฮ้ยเราสามารถมีแนวทางที่จะต่อยอดได้รถพวกนี้เนี่ยคือมันแปลกอย่างหนึ่งมันเล็กกว่าพวกแบบเพลาลอยอีกนะครับมันเล็กกว่าพวกแบบตู้ทึบอีกแต่มันสามารถหมุนเงินได้หาเงินได้วนเวียนเงินเข้ามาได้ตรงนี้เนี่ยถือว่าเฟี้ยวมาก นะฮะอันต้องยอมรับเลยนะครับแล้วก็หลายๆพี่หลายๆท่านติดต่อกันเข้ามาเยอะต้องการตัวรถรุ่นนี้อยากได้คันนี้อยากได้เป็นแบบฟู้ดทัคมาเลยอยากได้เป็นตัวแบบครบแบบนี้เลยนี่แหละครับชัดเจน ลองคิดดูสภาพนะฮะเหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดคุณลูกค้าอยากถามว่าเฮ้ยออกห้างป้ายแดงเป็นยังไงนั่นคือตัวรถเปล่าที่ยังไม่มีแบบนี้นะครับเหมือนเดิมเช่นเดียวกันแต่ถ้าเกิดมีแบบนี้เขาก็ต้องมีการเก็บส่วนต่างหรือว่ามีการคิดเพิ่มในตัวยอดจัดก็แล้วแต่หรือว่าเสียเงินดาวเพิ่มเติมก็แล้วแต่อันนี้ยังไงมันน่าจะเป็นประมาณนั้นนะฮะแต่ถ้าเกิดที่ร้านของเราราคาเดียวจบทุกอย่าง นะครับและเดี๋ยวอย่างอื่นเพิ่มเติมยังไงเนี่ยอย่างเช่นเนี่ยบอกว่าพวกแบบตัวทรงตัวซิงค์อะไรแบบนี้เราเคยเห็นมันมีจริงนะฮะถ้าเกิดคุณลูกค้าสนใจไงเดี๋ยวลองมาคุยกันทีในเรื่องตัวราคานะครับเพราะว่าตัวซิงค์เนี่ย ไม่แน่ใจถ้าเกิดทำเนี่ยราคามันจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่แต่โดยเบื้องต้นเอานะแบบนี้ก่อนรถเข้ามาแล้วครับถ้าเกิดใครมีแผนที่จะออกตัวรุ่นนี้อยู่แล้วหรือว่าสนใจรุ่นนี้อยู่แล้วรีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะฮะถือว่าสูงไหมในระดับหนึ่งตอนนี้เนี่ยคืออันสูงอยู่ที่170กว่าเกือบ180อันนี้ก็คือเต็มพอดีนะฮะแต่เกิดเป็นแบบสาวน่ารักน่ารักหน่อยแม่ค้าสวยๆหน่อยเนี่ยโอ้โห สบายเลยครับลูกค้าฝั่งนี้เรียงรายเรียงล้อมเลยอันก็คือหนึ่งในนั้นเหมือนกันแหละนะฮะสวยมากนะฮะโดยสภาพรถเนี่ยถือว่าโอเคเลยเหมือนออกห้างป้ายแดงแหละครับตัวปี 18 ค่อนข้างที่จะเฟี้ยวมากนะครับแล้วก็มีตัวช่องเก็บของอยู่ด้านในตรงนี้อีกทีนึงจริงๆแล้วว่ามันสามารถใส่อะไรเพิ่มเติมแบบนี้ได้อีกทีนึงแหละนะครับหรือว่าบางทีแล้วว่าเป็นพวกแบบแม่ค้าเก็บพวกกระเป๋าโทรศัพท์อะไรประมาณนี้หรือว่าชาร์จแบตโทรศัพท์ไว้นะฮะได้หมดทุกอย่างอยู่แล้วนะครับตรงนี้ถือว่าคุ้มมากถือว่าเป็นอีกคันหนึ่งถ้าเกิดมีการตอบรับที่ดีจากพี่ๆหลายๆท่านมีมาเติมแน่นอนครับไม่ต้องเป็นห่วงทั้งตัวเชนด้วยทั้งตัวเครื่อง1,500ด้วยมีมาอยู่แล้วแน่นอนนะครับแต่นี่คือแค่เซิร์ฟก่อนน้ำจิ้มน้ำจิ้มเดี๋ยวเจอแพ็คใหญ่กันอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนตัวด้านหน้ากันต่อดีกว่าครับ โอเคนะครับเรามาดูในส่วนของตัวด้านหน้ากันต่อรถคันนี้เนี่ยเป็นสีขาวเดิมโรงงานนะครับไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายตรงนี้ไม่มีแน่นอนเรารับประกันในเรื่องของตัวคุณภาพนะครับถ้าเกิดคุณลูกค้าซื้อไปแล้วหรือว่ารับรถไปแล้วพบเจอเรื่องอย่างที่อ่านบอกมาเมื่อกี้นี้เรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนแถมค่าตกใจกลับบ้านให้ด้วยไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยครับปี 18 แบบนี้รถใหม่อยู่แล้วแน่นอนไมล์ 2,000 โล ไม่น่าเชื่อแต่ก็ต้องเชื่อนะฮะ คือมันใหม่มากจริงๆนะครับแล้วก็ส่วนของตัวรูปทรงเนี่ยคือถ้าเกิดตัวโฉมนี้เนี่ยมันมีมาประมาณ 10 ปีแล้วเพิ่งมาเปลี่ยนเป็น Minor Change ตัวรุ่นปี 2019 นะครับถ้าเกิดใครที่ดูในตามสื่อโซเชียลมีเดียหรือว่าใน YouTube เนี่ยน่าเจ๋งกันดีนะครับซึ่งตัวรุ่นนี้เนี่ยมันจะคุมในเอกลักษณ์ของความโค้งมนและก็กระทัดรัดนิดนึงนะครับถ้าเกิดเราถามว่ารถมันใหญ่ไหมไม่ใหญ่มากครับ body เล็กด้วยเล็กมากด้วยนะฮะแต่ถ้าเกิดถามว่าในเรื่องของตัวการใช้งานเนี่ยค่อนข้างที่จะครบครันเยอะมาก ตรงนี้ต้องบอกเลยว่าโอ้โหถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ เราค่อนข้างที่อยากได้เหมือนกันนะครับแต่ไม่มีคุณลูกค้าสนใจหรือว่าให้การตอบรับที่ดีกันเยอะมากแต่ช่วงหลังๆมาเนี่ยไม่ไหวแล้วเราเยอะนะครับเราเยอะมากจริงๆทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดด้วยแต่ณปัจจุบันตอนนี้ลงใน YouTube แล้วเรียบร้อยถ้าเกิดดูคลิปนี้จบแล้วสนใจต้องรีบนะครับไมล์ 2,000 โลมาไวไปไวแน่นอนนะครับเรามาดูในส่วนของตัวด้านหน้าสักนิดนึงนะครับพวกนี้เนี่ยก็จะคล้ายๆกับพวกแบบโซนรถตู้เลยครับตัวเครื่องมันจะอยู่ตรงเบาะอีกทีหนึ่งนะฮะส่วนสำหรับด้านหน้าเนี่ยอันนี้ไม่ต้องซีเรียสนะครับเพราะว่ารถมันยังไม่ได้ทำความสะอาดเดี๋ยวไงเดี๋ยวเราล้างแล้วก็เก็บงานรายละเอียดให้กับคุณลูกค้าอีกสักรอบนึงนะครับด้านหน้าเนี่ยก็จะมีตัวเพจนะครับ G16A เครื่อง 1.6 นะฮะแล้วมันก็จะมีแยกออกมาอย่างด้วยนะครับก็คือจะเป็นตัวเบนซินและก็มีติดแก๊ส LPG นะครับมันจะมีแบ่งออกมาอีกอย่างหนึ่งนะฮะพวกเครื่องมือ นะครับที่ถอนน็อตแม่แรงทุกอย่างครบหมดนะฮะตัวเม็ดอมเม็ดอาร์คนะครับคานตัวรถหัวนงหัวน็อตไม่เคยมีการแกะขยับขันไขนะฮะพวกแบบน้ำหล่อเย็นอะไรต่างๆนี้เนี่ยเดี๋ยวไงเดี๋ยวเรา service ให้นะครับคราวนี้แล้วว่าตัวเครื่องเนี่ยมันอยู่ไหนมันก็คือคล้ายๆกับพวกแบบรถตู้เลยครับเครื่องมันจะอยู่ภายในอีกทีหนึ่งแล้วก็จะอยู่ฝั่งคนนั่งคนขับ นะฮะเดี๋ยวไงเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าไปครับ เรามาดูในส่วนของตัวด้านในกันบ้างนะครับ อารมณ์มันก็จะแปลกไปอีกอย่างหนึ่งปกติเคยนั่งแต่ Blue Power พลิกโลกเคยนั่งแต่รีโว นะฮะเคยนั่งแต่พวกแบบตัวโฉมใหม่ไม่ได้ change อะไรพวกนั้นเนี่ยวันนี้มานั่งใน feel เหมือนแบบพวกรถ10 ล้อนะครับคุณลูกค้าบอกแล้วนะฮะอย่างที่หันเกริ่นไปมันยกระดับอีก คลาสหนึ่งมาแล้วนะครับคราวนี้เนี่ยถ้าเกิด Carry เข้ามาเนี่ยคุณลูกค้าลองคิดสภาพดูว่ามันจะมีรถอะไรตามมาในอนาคต10 ล้อก็ได้รถบัสก็ได้รถไถก็ได้ทุกอย่างเกิดขึ้นได้หมดครับตอนนี้เนี่ยในเมื่อมันมาแล้วเดี๋ยวก็ต้องมีมาอีกแน่นอนคันนี้ถือว่าเป็นคันที่เราต้องเปิดประเดิมแล้วนะครับยังไงก็จะพยายามดึงศักยภาพแล้วก็รีวิวให้ดีที่สุดนะครับสำหรับตัวรถเข้าใหม่แบบนี้มันก็ถือว่าเป็นคู่เราอีกแบบหนึ่งรถพวกนี้บอกเลยครับถ้าเกิดใครไม่ได้สัมผัสหรือว่าใครไม่ได้รู้มันดูในโซเชียลหรือว่าดูในข้อมูลอย่างเดียวไม่ได้แน่นอนมันต้องสัมผัสตัวรถด้วยเราถึงจะเข้าใจนะครับส่วนตัวด้านหน้าเนี่ยไม่มีอะไรเลยครับคุณลูกค้า ไม่มีอะไรเลยครับ จริงๆแล้วว่าถ้าเกิดของเดิมเนี่ยเครื่องเล่นเนี่ยมันจะไม่มีนะฮะตรงนี้คือเขาติดตั้งมาใหม่นะครับแล้วก็ตัวกุญจงแล้วก็ตัวแบบพวกรีโมทอะไรนี้คือมีให้ครบนะครับจริงๆแล้วว่าเครื่องเล่นเนี่ยไม่มีนะครับตรงนี้ก็จะมีที่เสียบ USB แล้วก็ AUX นะฮะแล้วก็เป็นพวกแบบตัว U-Box ต่างๆนะครับที่ใส่ของกระจุกจิกทั่วไปส่วนกับตัวแอร์นี่ก็จะเป็นแบบปรับอนาล็อกนะครับถามว่าเย็นไหมเย็นมากนะฮะในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็มีตัวช่องเสียบไฟนะฮะฝั่งทางด้าน ขวามือนะครับก็จะมีตัวเปิดระดับไฟหน้านะฮะสามารถปรับได้4ระดับนะครับแล้วก็ตัวกุญแจจะเป็นแบบธรรมดากระจกเป็นแบบปรับมือหมุนมองข้างก็แมนนวลล้วนๆนะครับอาจจะไม่ค่อยหรูหราหรือว่าฟู่ฟ้ามากเท่าไหร่เพราะว่าอย่าลืมนะฮะจุดประสงค์ของตัวรถรุ่นนี้ที่ซูซูกิเขาผลิตมาเนี่ยก็คือใช้งานล้วนๆเลยครับคุณไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยคุณจะมาหาความหรูหราหาความน่าใช้หาพวกแบบ navigator อะไรอย่างเงี้ยกับรถพวกนี้เป็นไปไม่ได้นะครับนี่คือรถใช้งานแบบถ่องแท้นะฮะส่วนสำหรับตัวเกียร์นะครับก็จะเป็นเกียร์ธรรมดาแบบ5 speed นะครับถือว่าในเรื่องตัวการเข้าเกียร์เนี่ยหรือว่า feel ในการขับขี่อันมีการลองขับแล้วแบบคร่าวๆคล้ายกับรถเก๋ง คล้ายๆกันแต่ว่าในเรื่องของตัวพัสดุหรือว่าวิสัยทัศน์ในการมองเนี่ยคือมันจะยกระดับได้สูงขึ้นมันจะเป็นประมาณนี้นะฮะแล้วก็ส่วนของตัวเลขไมล์เนี่ยตอนนี้ไมล์มันอยู่ที่ 2,863 กิโล น้อยมากนะฮะน้อยมากๆเลยนะครับถือว่ารถเนี่ยสภาพสวยแล้วก็ใหม่สุดๆไปเลยอีกอย่างเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่ามันจะมี2รุ่นแยกออกมาคือจะเป็น 1.5 1.6 แล้วก็เป็นพวกแบบ LPG แยกเพิ่มเติมมาอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวเครื่องนะฮะ ทรงประมาณนี้คล้ายๆกับรถตู้เลยนะครับถ้าเกิดใครเคยเห็นหรือว่าเคยสัมผัสหรือว่าเคยดูแล้วว่าเหมือนกันเปียบนะฮะเครื่องก็จะอยู่ตรงนี้นะเป็น G16A นะครับแต่ถ้าเกิดเป็น 1.5 เนี่ยน่าจะเป็น K15 อะไรแบบนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวรุ่นนั้นค่อยแยกรุ่นนั้นดีกว่าเอารุ่นนี้เป็นเฉพาะก่อนนะครับแล้วก็ส่วนตัวเบาะเนี่ยสามารถพับแบบนี้ได้นะครับเป็นตัวเบาะแยกนะฮะด้านบนก็จะ ล็อกติดอีกทีหนึ่งด้านล่างก็จะล็อกติดอีกทีหนึ่งนะครับแปลกตามากนะฮะถือว่ามันเป็นความสดใหม่ของตัวรถนะครับตรงนี้เราก็ดูไปพร้อมๆกันเลยส่วนใหญ่เนี่ยอันจะสดอันจะเรียวเลยนะฮะใหม่ก็คือใหม่เราไม่รู้ก็คือไม่รู้ไปเลยหรือว่าใครมีรายละเอียดเพิ่มเติมยังไงก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะฮะมาคุยกันได้มาแชร์กันได้ประสบการณ์เรื่องพวกนี้เนี่ยเรามันไม่มีคำว่าผิดพลาดอยู่แล้วครับเราแชร์กันได้เราบอกกล่าวกันได้อยู่แล้วนะฮะเครื่องเงียบกริบนะครับไม่แน่ใจว่าตรงนี้คุณลูกค้าจะได้ยินหรือเปล่านะฮะ อาจจะลองเร่งให้ดูนะครับ เงียบมากนะฮะเครื่องเงียบกริบเลยนะครับก็ถือว่าเป็นตัวรถใช้งานอีกประเภทหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มของพวกแบบ food truck ที่น่าสนใจนะครับคราวนี้แล้วว่าเราดูในส่วนของตัวด้านหน้าด้านในด้านท้ายหมดแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวไปสุ่มกันหน้ารถดีกว่าครับราคาเนี่ยหลายๆท่านอยากจะฟังกันเต็มแก่อยู่แล้วแหละไปฟังกันเลยครับ โอเคนะครับเรียบร้อยกันไปอีกหนึ่งลำนะในส่วนของตัวรถเข้าใหม่ SUZUKI CARRY นะฮะ 1.6 Mini Truck นะครับแต่ถ้าเกิดเรียกเต็มๆเนี่ยไม่แน่ใจว่าเขาเรียกรุ่นย่อยแบบนี้ว่ายังไงแต่มันเป็นเครื่อง 1.6 นะฮะคันนี้เนี่ยเป็นตัวรถปี 2018 18 18 แท้เลยครับแต่หลายๆท่านน่าจะเห็นกันดีอยู่แล้วว่ามันเพิ่งมีตัว Minor Change ออกมาล่าสุดแต่ตัวนั้นเนี่ยจุดสังเกตก็คือตัวสติ๊กเกอร์ด้านข้างนะครับมันจะลากยาวมาถึงตัวโคมไฟตรงนี้อีกทีนึงแล้วก็ความโค้งมนเนี่ยมันจะมีการปรับเปลี่ยนหน่อยนะครับส่วนภายในที่แตกต่างก็คือในเรื่องของตัวการวางตำแหน่งของเกียร์มันจะคล้ายๆกับพวกแบบเกียร์รถตู้ขึ้นมาแล้วนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ส่วนว่าคันนี้เนี่ยถามว่าน่าใช้ไหมมันไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลยครับไมล์ 2,000 โลคุณลูกค้าครับไม่ต้องคิดอะไรกันเยอะเลยนี่คือน้องป้ายแดงหรือว่าเหมือนกับออกห้างป้ายแดงเลยเดี๋ยวคลีนใหม่นิดนึงเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนิดนึงทุกอย่างพร้อมให้บริการ service ให้หมดทุกอย่างนะครับคราวนี้แล้วราคาครับสุดท้ายยังไงต้องขอฝากไว้ด้วยนะฮะ ย้ำเลยนะฮะรถเข้าใหม่ยังไงเดี๋ยวเรามาเจอกันที่ร้านเพิ่มเติมกันอีกทีหนึ่งนะครับส่วนสำหรับราคาจะอยู่ที่ 299,000 บาท อันย้ำนะครับ 299,000 บาทตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดออกห้างป้ายแดงเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ 300,000 ปลายๆตีซะว่ามี 400,000 มีทอนนะครับคันนี้ที่ร้านเราขายอยู่ที่ 299 นะฮะไม่ว่าจะมีเครดิตหรือว่าไม่มีเครดิตหรือว่าสะดวกที่จะซื้อสดเลยตัดสดไปเลยนะฮะวงแหวนอะไรแบบนี้เราก็มาคุยกันที่ร้านเพิ่มเติมกันอีกทีได้ถ้าเกิดใครลองดูแล้วว่าเฮ้ยเราจำเป็นที่ต้องการรถพวกนี้เป็นจำนวนมากเราต้องการใช้รถพวกนี้เราดูเป็นตัวรถพวกนี้ไว้จริงๆก็ว่ามันหลากหลายนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นตัวฟู้ดทรัคอย่างเดียวใช้งานในครอบครัวก็ได้ใช้งานในสวนก็ได้นะครับคือมันสามารถพลิกแพลงได้หลายอย่างกับตัวรถแค่1คันตรงนี้ฮะมองดูแล้วว่าเฮ้ยช่องทางในการ ทำงานเนี่ยหรือว่าช่องทางในการเสริมของตัวรถแบบอย่างนี้เนี่ยคือมันหลายช่องทางบรรทุกก็ได้เซ็ตช่วงล่างหน่อยนะฮะบางคนอยากแต่งเติมอะไรแบบนี้มันก็มีตั้งหลายอย่างให้เราได้ทำนะฮะไงก็ต้องขอฝากไว้ด้วยนะครับแต่เดี๋ยวรอบนี้เอาแบบคร่าวๆเดี๋ยวรอบหน้ารถเสร็จแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเอาแบบเต็มๆเลยขายกับข้าวแม่งเลยคลิปหน้านะครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันอีกทีนึงสำหรับคลิปนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้ไว้ด้วยแล้วก็ช่อง YouTube ของเราด้วยนะฮะเดี๋ยวคลิปหน้ามีรถรุ่นไหนเข้าใหม่หรือว่าจะยกรถรุ่นไหนมาให้กับคุณลูกค้าได้รับชมนั้นเดี๋ยวรอติดตามดูได้เลยหรือว่าอยากดูรถรุ่นไหนเป็นพิเศษนะครับสามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้และเดี๋ยวคลิปหน้ามาจะทำให้คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ